ถ้าอาจารย์จะมูที่ห้วยขวางอาจารย์แนะนำว่าควรจะไปยามกลางคืนการเข้าต่อจากพระองค์อื่นได้ต้องผ่านองค์พระคเนศก่อน
นี้ในการกราบไหว้เนี่ยนอกจากสิ่งของต่างๆและหนูมุสิกะอ่าจำเป็นต้องต้องมีไหมครับอาจารย์เอานี้พูดถึงที่บ้านเราก่อน
อ่า ถามว่าจำเป็นไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของอาจารย์เนี่ยขอพรและสำเร็จก่อน
ครับ
แล้วถึงถวาย
ถึงถวายหนูครับ
ถวายคือบริวาร
อืม
ทีนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องถวายหนึ่งตัวสองตัวสามตัวส่วนใหญ่แล้วพอเราสำเร็จเราก็ไปถวายท่านเรื่อยๆในการถวายเนี่ยควรปิดหูข้างหนึ่งที่อาจารย์ไปมุมไบมานะคะที่พระพิฆเนศเนี่ยสิทธิวินายะเนี่ยก็จะมีหนูตัวใหญ่ๆเขาก็จะให้เราปิดหูข้างหนึ่งแล้วก็ซิบไปที่ที่หูหนู
อืม ครับ
เพราะว่าพระองค์ไม่เคยห่างกายจากโมสิกะโมสิกะก็ไม่เคยห่างกายจากพระองค์
อืม
พระองค์เป็นเทวาที่มนุษย์เนี่ยนับถือและเรียกร้องขอพรตลอดเวลาดังนั้นมูสิกะก็คือการเตือนของพระองค์ท่านหรือเป็นเลขาพระองค์ท่านนั่นเอง
อื ม
ว่าบุคคลชื่อนี้นามสกุลนี้การขอพรเราจะต้องเอ่ยชื่อนามสกุลด้วยนะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพูดไปอย่างเดียวเพราะว่าเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเราไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ขอเพราะพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพลังเขาเรียกคณปติคือเป็นพลังแห่งจักรวาลทั้งปวงการเข้าต่อจากพระองค์อื่นได้ต้องผ่านองค์พระคเนศก่อนพระองค์มีหลายชื่อมากองค์แรกความหมายก็คือเอกทันตะคือเป็นหนึ่ง
ครับ
เป็นหนึ่งแห่งความสำเร็จทั้งปวง ความศรัทธาเนี่ยบางคนที่อาจารย์เคยเห็นเริ่มจากรูป
ครับ
รูปเล็กๆก่อนนะคะแล้วก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นพระองค์ถือเป็นเทวาที่มีอานุภาพแล้วทรงรักบุตรบริวารมากไม่เคยโกรธเคือง
อืม อืม อืม
ดังนั้นคนถึงนิยมบูชาพระองค์ท่านมาก
อืม
ปัญญาพระองค์ท่านเป็นเลิศดังนั้นการเข้าถึงพระองค์ท่านต้องใช้ปัญญาเหมือนกันเอาปัญญามาแก้ไขถ้าเรามีความโง่เขลาเราจะไม่ถึงพระองค์ท่านเลย
อืม เห็นมีที่หลักๆเลยที่ห้วยขวาง
ถูกต้องถูกต้องค่ะเทวาที่ห้วยขวาง
ถูกไหมครับอาจารย์ที่คนชอบไปมาก ที่ห้วยขวางนี่ไหว้ทางด้านไหนบ้างครับอาจารย์
เอ่อของที่เทวาห้วยขวางเนี่ยเป็นปางกำลังเยื้องการเดินก็คือความมั่นคง
อืม
ถ้าอาจารย์จะมูที่ห้วยขวางอาจารย์แนะนำว่าควรจะไปยามกลางคืน
สักกี่โมงครับอาจารย์
หนึ่งทุ่มไปแล้วนะคะจริงๆเพราะอะไรจริงๆไม่มีอะไรเลยง่ายๆนะคะคือมันร้อน
<laughs>
คือมันร้อนเวลาเราไปขอพรเมื่อเราร้อนเนี่ยเราจะไม่มีสมาธิในการสื่อสารกับพระองค์ท่านเราจะทำทุกอย่างรีบๆร้อนๆก็ไม่เกิดความเป็นมงคลแก่เรา
อืม อื ม อืม
นะคะ
อ่านี่เป็นเทคนิคนะครับอ่า
อ่า แล้วก็มีอีกหนึ่งที่ก็คือวัดแขกสีลม
วัดแขกใช่ไหมครับอาจารย์
มีหลายที่มากใช้คำว่าตอนนี้หลายๆคนที่ขอพระองค์ท่านสำเร็จก็สร้างพระองค์ท่านมากมาย
อืม คือเราไปเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างอาจารย์หรือว่าข้างหน้าเขามีของของ
ส่วนใหญ่แล้วตามสถานที่ก็จะมีของไหว้นะคะของไหว้แต่ว่าสำหรับอาจารย์เวลาอาจารย์จะมูจะต้องเตรียมไปเอง
ไหว้ โอ้อาจารย์ลองบอกเคล็ดลับไหมอาจารย์ของอาจารย์มีอะไรบ้างเอาแบบมินิก็ได้ครับอาจารย์แบบ
ก็ถ้าถามองค์พระคเนศอาจารย์ก็จะเตรียมดอกไม้ดอกดาวเรืองนะคะแต่ถ้าเกิดเราขอความรักเราจะใช้ดอกกุหลาบที่ไม่มีหนาม
ครับ องค์พระพิฆเนศก็ขอเรื่องความรักได้
ขอพรได้นะคะ
อืม
ทีนี้จตุรถีตอนนี้บ้านเรากำลังนิยมจตุรถีทุกเดือน
จตุรถีคืออะไรครับอาจารย์
จตุรถีจริงๆแล้วก็คือการถือกำเนิดแห่งองค์พระคเนศช่วงจตุรถีเนี่ยเราใช้ดอกกุหลาบที่ไร้หนาม
ครับ
นะคะขอพรความรักก็จะบังเกิดใครที่โสดใครที่อยากมีคู่เราก็ขอในช่วงจตุรถีได้
อืมก็คือวันเกิดท่าน
นะคะ ถูกต้อง
วันไหนครับอาจารย์
จะอยู่ในช่วงเดือนกันยาแต่ละปีวันไม่ตรงกันแล้วแต่ปฏิทินทางฮินดู
อ๋อซึ่งปฏิทินซึ่งผมเคยเห็นปฏิทินอินดูเขาจะมีบอกวันจตุรถีถูกไหมครับอาจารย์อ่าใช่ครับ
ถูกต้อง ทีนี้ถ้าอินเดียนะคะเขาก็จะหยุดงานเลยหนึ่งเดือนที่อาจารย์ไปที่ชายหาดชาลาปตีที่ไปลอยพระคเนศชายหาดนี้จะนิยมที่เมืองมุมไบจะเป็นเมืองแห่งองค์พระคเนศจะนิยมลอยพระองค์คือส่งท่านขึ้นสวรรค์ที่ชายหาดชาลาปตีคือเอาความทุกข์เราเนี่ยบอกขอพรท่านแล้วก็นำท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์หนึ่งปีคนฮินดูจะนิยมทำหนึ่งครั้ง
อืม ครับ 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 อืม อืมแล้วมีอะไรครับอาจารย์นอกจากดอกไม้ที่อาจารย์
มีดอกไม้แล้วก็บางที่ให้จุดธูปบางที่ไม่จุดธูปนะคะ
ครับ
อ่าแล้วมีดอกไม้มีผลไม้แล้วก็มีน้ำน้ำคือความอุดมสมบูรณ์ผลไม้คือการกินการอยู่เหมือนกัน
อืม
นะคะคือง่ายๆแต่ว่าการมูของอาจารย์เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปขอพรท่านเรื่องอะไร
อืมก็อย่างหลักๆเนี่ยที่คนชอบเลยก็คือขอให้ประสบความสำเร็จอ่า
ความสำเร็จเงินทองก็ใช้ดาวเรือง
อืมความสำเร็จเงินทองใช้ดาวเรืองอ่ะความรัก
อ่าความรักก็ใช้กุหลาบอ่า
อืม
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ในการ present งานหรือติดต่อเจรจาอาจารย์จะใช้มาลัยที่มีชายจำปีหรือจำปา
ครับ
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่าจำปีจำปาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะได้จำเราในการพูดการเสนองานไปตลอด
จริงๆก็คือของเนี่ยจริงๆถ้าถ้าเราไปกราบไหว้ท่านจริงๆเนี่ยถ้ามีเวลาและตั้งใจจริงๆก็เอาของที่เราเตรียมไปดีกว่า
ถูกต้อง
เป็นของที่ที่ทานได้อย่างน้ำเนี่ยก็เอาน้ำที่มันสะอาดจริงเราทานได้ด้วยเนี่ยไปถวายดีกว่าถูกไหมครับอาจารย์
ถูกต้อง จะนำเสนอก็คือว่าทำแบบที่เราสบายใจและมีความสุข
อืมไม่ไม่ต้องไปเอ้ยบอกต้องใช้
อ่า
ขนม
แต่บางทีเราหาไม่ได้
ก็หาไม่ได้เออ
เราก็หาได้เฉพาะตรงนั้นเขาเรียกการแก้ไขเฉพาะหน้านี่คือการใช้สติ
ก็คือสะดวกอะไรเนี่ยคือสะดวกแบบที่ไม่ต้องเดือดร้อน
ถูกต้อง
ใช่ไหมอาจารย์ไม่ต้องไปปวดหัวโอ้ยหาไม่ได้ปวดหัวแล้วไหว้ยิ่งไหว้ก็ยิ่งไม่สบายใจ
อ่า แต่ถ้าเกิดเราอยากได้หรือเราอยากให้สำเร็จมากมายเราก็นิดหนึ่ง
ก็อยู่ที่ความตั้งใจดีกว่าอาจารย์
อ่าถูกต้อง
ถ้าเราตั้งใจมากผลมันก็มาหาเรามากแต่ถ้าเราตั้งใจจนไปเดือดร้อนเนี่ยผลอาจจะไม่ได้กลับเข้ามา
อ่าถูกต้องทุกอย่างต้องเดินสายกลางค่ะ
หาเรา อ่าใช่ใช่ถึงจะสำเร็จอืม
ถึงจะ สำเร็จและมีความสุขสำเร็จแบบมีความสุขไม่ใช่สำเร็จแบบมีความทุกข์นะคะ
อืม จริง สำเร็จเราต้องมีความสุขด้วยอ่าอันนี้อาจารย์พูดถูกนะบางคนสำเร็จแล้วไม่มีความสุขมันก็ประเดี๋ยวประดาวใช่ไหมอาจารย์อืมสำเร็จแล้วต้องมีความสุขด้วยนะครับเราจะมีเรื่องของปางของพระพิฆเนศซึ่งจะมีอยู่หลายปางมากก็มีอยู่ประมาณกี่ปางนะอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้อง จริงๆก็มีหลายปางมาก
ใน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงปางของพระพิฆเนศในแต่ละปางกันว่าแต่ละปางเนี่ย
จะให้พรด้านใดบ้าง
จะให้พรอ่ะจะให้พรทางด้านไหนบ้างซึ่งมีเยอะมากผมเอามาแค่ basic basic ก่อน
เคล็ดลับมันมีมากมาย
ที่เคล็ดลับนี่คืออันนี้คือส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ไปลองใช้ดูได้นะครับจริงๆแล้วของอาจารย์นี่ผมผมทำตามมาหลายอันเป๊ะปังมากอยากจะบอกว่าเป๊ะปังมากครับอาจารย์ปีหน้าเราพบกันพบกับบอยเตลูนะครับกับอาจารย์ก็เป๊ะปังอีกทีหนึ่งนะครับใน อี พี หน้าก็ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับองค์พระพิฆเนศในแบบเจาะลึกอันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะครับแบบเจาะลึกไงคอมเมนต์ถามมาได้ก็เดี๋ยวจะมีอาจารย์ก๊อฟหรือมีผมเนี่ยคอยคอยช่วยให้คำตอบอยู่นะครับก็สามารถ subscribe เพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม subscribe ได้นะครับโอเค อี พี นี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ก๊อฟมากนะครับขอบคุณอาจารย์ก๊อฟไปปังมากครับผม
ครับ